สวัสดีตอนเช้าวันนี้วันพุธที่ 3 ธันวา 2568 พามาชมเทคนิคการห่อมะเขือเปราะนะครับ เพื่อป้องกันแมลง พวกแมลงวันทอง พวกแมลงศัตรูพืชเยอะมากครับช่วงนี้ เนื่องจากที่สวนผมไม่ได้ใช้สารเคมี ไม่ได้ใช้สารฆ่าแมลงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะเป็นอินทรีย์ 100% ปลอดสารพิษ ไร้สารฆ่าแมลง ไร้ปุ๋ยเคมีนะครับ ก็เลยต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อย วันนี้จะพามาชมวิธีเทคนิคห่อมะเขือเปราะนะครับ เราก็ใช้ถุงห่อนะครับ ใช้ถุงห่อ ห่อฝรั่ง ห่อผลไม้ <coughs> ก็ง่ายๆครับ ห่อเข้าไปเลย ดุกดิก อย่ามากวนดุกดิก ดุกดิกนี่เป็นตัวช่วย โอ้ย นั่นขาดเลย ดุกดิกเอ้ย เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวถุงนี้มันใช้ไม่ได้ <coughs> นี่ครับ วิธีเทคนิคในการห่อก็ห่อเข้าไปเลย แล้วก็รูด จริงๆมันแค่รูดเข้านะครับ แต่ผมต้องทำการมัดเพื่อความแข็ง มาตรฐานคงทน นี่ครับ แล้วก็มัด จริงๆไม่ต้องมัดนะครับ มันแค่รูดเข้าเฉยๆ แต่ผมต้องมัดเพื่อความแข็งแรงทนทาน นี่ แค่นี้ เรียบร้อย ง่ายๆ นี่มะเขือหนึ่งต้น ได้ผลผลิต หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ลูก นี่อีกหนึ่งต้น อันนี้ก็สี่ลูกเหมือนกัน ส่วนใบที่อันนี้เราก็ตัดออกได้ครับ นี่ เพราะว่ามันจะแย่งสารอาหาร เราสามารถตัดออก โอเค เรียบร้อย